ช่วงเช้าของทุกๆวันผมจะมาเติมอาหารให้ไก่ บางวันถ้ามีธุระก็จะเติมไว้เยอะๆในช่วงเช้าทีเดียว แต่ถ้าบางวันว่างๆก็จะมีอาหารเสริมอาหารกินเล่นแหนแดงในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ผมยังไม่ปล่อยให้ไก่เดินออกมาเล่นข้างนอกนะครับ น่าจะอีกสักหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะปล่อยออกมาให้หากินข้างนอกเพื่อเขาให้เขาคลายเครียดนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงไก่แบบกรงตับนะครับ ผมอยากจะเลี้ยงให้เขามีความสุขอารมณ์ดี แล้วก็ไข่ไปทุกวันทุกวันให้เรานะครับ ถึงแม้จะเลี้ยงแบบนี้อาจจะได้ผลผลิตไม่เท่ากับไก่ไข่ของบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่นะครับ แต่ของผมก็มีความสุขดีครับ นี่ฮะ ไข่ในถังอาหารเลยนะครับ อาหารผมจะให้ทุกวันครับ วันพอดีไม่ได้ให้เผื่อบางทีก็ให้เผื่อนะฮะ แต่ว่า สองวันแล้วผมไม่ได้เก็บไข่ไก่ เดี๋ยวดูดิวันนี้จะเก็บได้สักกี่ฟองกัน อันนี้ก็ครบประมาณยี่สิบวันแล้วครับ ไก่ไข่ของผมเริ่มจะออกไข่แล้วครับ ใบเล็กๆนะครับ ยังไข่ไม่ได้ เอ่อ เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น่าจะ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บไข่ไก่ ไข่ไก่ถูกแล้วกันนะครับไข่ของไก่สาวๆเนี่ย มันจะใบน้อย เขาไข่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวต่อๆไปมันก็จะเริ่มใหญ่เองนะครับ แล้วก็อาหารก็เช่นกันนะครับ ถ้าให้ดีมันก็ไข่ดีนะครับ จริงๆพื้นที่ตรงนี้สามารถเลี้ยงไก่ได้ สี่ถึงห้าร้อย ตัวนะครับ เนี่ยล็อกเนี้ย แต่ผมปล่อยแค่ร้อยตัว มันก็เลยดูกว้างไป ว่าจะจำกัดพื้นที่เขาไม่ให้เดินมาก เขาจะได้มีเวลาไข่ให้เรานะฮะ นี่ฮะ ทำกรงทำที่ไข่ให้ไม่ไข่ ชอบมาไข่ตรงมุมฮะ แอบแอบ ก็ประมาณนี้ครับ ในกล่องนี้เขาชอบมาก ไปพร้อมกัน สองสาม ตัวเลยจะต้องใส่กล่องแบบนี้หลายๆอันแล้วนะ ไข่ยังใบน้อยๆอยู่นะครับ ไปขายก็ ใบละสองบาท แผงละหกสิบ ไม่ขายก็กินเองครับ <laughs> ชอบกินไข่อยู่แล้วครับ ช่วงนี้ให้แหนแดงเบาๆนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ให้เขาให้เขาไข่ออกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไก่ก่อน หลังร้อยตัวนี้ไข่สักวันละแปดสิบใบอะไรเงี้ย ค่อยให้แหนแดงให้หนอนแมงวันลายให้อาหารเสริมอื่นๆที่โปรตีนสูงๆนะครับ ส่วนอาหารเม็ดนี่เน้นตอนเช้าเลย ตอนเช้าทีเดียว ตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆนะ ค่อยๆให้แหนแดงผสมนะครับ ไก่ไข่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะครับ ยังมีสัตว์อื่นๆอยู่ที่ผมทำอีกหลายอย่างนะครับ ครับนี่แหละครับ ไข่ไก่ผมไม่ได้เก็บมาสองวันครับ ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้นับฟองว่ากี่ฟองนะครับ สองวันเก็บทีช่วงนี้นะครับ ยังไม่อยากเก็บ เก็บทุกวันก็ได้ครับ ครับ อัปเดตช่วงเช้าให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ สนุกสนานการเกษตรวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ